ซื้อด่วนเลขธูปแม่น้ำหนึ่งปล่อยแล้ว งวดนี้ สอยให้ทันจัดเลยเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดานะคะ ปล่อยเลขธูปพ่อปู่มาแล้วนะคะ คอหวยนี่ตาลุกวาวเลยนะคะ เชื่อว่าแม่น้ำหนึ่งต้องให้เลขเต็งหนึ่งแน่นอนนะคะ โดยรอบนี้นะคะ แม่น้ำหนึ่งปล่อยเลขธูปมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ แม่น้ำหนึ่งให้เลขเด็ด ที่ชื่นชอบไปแล้วนะคะ งวดนี้ปล่อยเลขเด็ดแนวทาง เป็นแนวทางเด็ดๆแม่นๆมาให้แล้วนะคะ ซึ่งงวดนี้เป็น เลขธูปนะคะที่หลายคนชื่นชอบที่หลายคนรอคอยนะคะยังชื่นชอบในตัวแม่น้ำหนึ่งนะคะ โดยงวดนี้นะคะเลขธูปนะคะแม่น้ำหนึ่งปล่อยออกมาแล้วคือเลขเจ็ดแปดห้านะคะเจ็ดแปดห้านะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โดยเลขชุดดังกล่าวปล่อยเฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะคะเจ็ดแปดห้านะคะส่วนแนวทางที่แม่น้ำหนึ่งเขาปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะคะคือนี่เลยนะคะ ห้าสาม ห้าศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดเจ็ด แปดห้า ห้าเจ็ด แปดห้า แล้วก็ชุดสามตัวคือศูนย์ ห้าสามนะคะนี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะคะเลขธูปปู่ที่หลายๆท่านรอคอยนะคะรีบซื้อก่อนอั้นก่อนเกลี้ยงแผงนะคะสวัสดีค่ะ